สวัสดีจ้า วันนี้ มาปั้นบัวลอย ทำบัวลอย ลูกอยากกินบัวลอย เดี๋ยวเขาเลิกงานเขามา ปั้นบัวลอย บัวลอยจ้าบัวลอย บัวลอยจะอยู่ที่ไหน มี สีสี สีขาว สีเหลือง สีเขียว สีชมพู เดี๋ยวทำไอ้เนี่ยไอ้ปั้นเสร็จแล้วเราก็ใส่แป้งเข้าไปแป้ง ผงแป้งอ่ะเราก็ต้องใส่เข้าไปด้วย ไม่ให้มันติดกันไงเนี่ย ใส่ผงแป้งเข้าไปด้วย จะได้ไม่ต้องปิดติดกัน เราก็เคลียร์ไปกิ้งไปให้มันโดนแป้งแล้วมันก็จะไม่ติดกัน เคลือบ นี่เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเราก็ไปต้ม ให้มันสุกแล้วก็เอาน้ำไอ้ข้นๆมันออกที่ว่าเนี่ยมีแป้งอย่างเงี้ยมันจะทำให้น้ำข้นไง ไม่งั้นเดี๋ยวพอนั่นมันจะอืดหมดเลย ถ้าไม่ต้มนะ ต้มแป้งให้มันสุกก่อน แล้วค่อยมาใส่กะทิ เอาออกแล้วก็ล้าง น้ำเย็น แล้วก็ใส่กะทิ ใส่กะทิใส่น้ำตาล ใส่เกลือไปนิดนึง ก็กินได้แล้วเสร็จ ทำหลายๆสีน่ากิน นี่ปั้นให้ดูก่อนนะเริ่มปั้น เนี่ยพอเราเนี่ยแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเหนียวแม่ใช้แป้งข้าวเหนียวนะ เดี๋ยวไปเอาถุงมาให้ดู เนี่ย แป้งข้าวเหนียวไทยมาจากเมืองไทย ของบ้านเรา ก็ปั้นให้เสร็จ สีก็พักหนึ่งเลยเนี่ยคนเดียวปั้นคนเดียว ปั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ ต้มเสร็จแล้วทีนี้เดี๋ยวเราก็ ทำน้ำกะทิแล้วก็เอาแป้งที่เอาที่ต้มแป้งที่ต้มเนี่ยลูกที่เราปั้นเนี่ยใส่เข้าไป เติมรสชาติน้ำตาลเกลือนิดนึง กะทิ ทำง่ายๆแต่ว่ามันเนี่ยมันใช้เวลาตอนปั้นนี่แหละ นี่ก็ใช้น้ำเย็นนะนวดอ่ะใช้น้ำเย็นอ่ะ แป้งใช้แป้งข้าวเหนียว นี่แหละ ตอนสาวๆนะไปนั่งปั้นบ้านใครเขาแต่งงานเขาจะมีปั้นไอเนี่ยบัวลอยไปช่วยเขาปั้นบัวลอย เดี๋ยวลองสีอื่นบ้างสิ สีชมพู มันไม่ค่อยมันแดงมันจะออกแดงก็ไม่รู้มันกลายเป็นสีนี้แต่ต้มแล้วมันคงจะเป็น มันเป็นสีของฝรั่งไง ถ้าเป็นบ้านเรามันก็จะเป็นชมพูแล้ว สีอาหารของที่นี่ครับ มันดูไม่ออกว่ามันเป็นสีอะไร นะ ชมพูก็ไม่ชมพู ชมพูไหมในนั้นออกชมพูนะแต่ทีนี้มันตายังดูไม่รู้เรื่อง ตาใส่แว่นตาเดี๋ยว เอาสีนี้สิ สีเหลืองอันนี้สีเหลืองนะ ใช้ถุงมือแล้วปั้นไม่ได้ ปั้นไม่ถนัด ล้างมือแล้วนะต้องล้างมือให้สะอาด ค่อยมาปั้น เห็นไหมสีเหลืองเห็นไหม แต่ถ้ายังไม่ต้มเนี่ยมันจะซีดอยู่ มันจะดูไม่ค่อยรู้เรื่อง นะ เริ่มมีสีหลายๆสีแล้วเดี๋ยวจะให้ดูสีเขียวอีกสีเขียวสีเหลืองคล้ายๆกันเลย แต่ต้มออกมาแล้วไม่รู้จะเป็นยังไง มองอย่างนี้มันคล้ายๆกัน ลูกบ่นอยากกิน เราว่างลูกไปทำงานไง เดี๋ยว นี่โทรเรียกแล้ว เดี๋ยวอบไก่อยู่นี่ ใส่พริกไทยกระเทียม น้ำตาลนิดหนึ่ง เกลือ น้ำปลานิดหนึ่ง ซอสภูเขา น้ำมันหอย ไม่มีรากผักชี ก็ไม่ต้องใส่ อยู่ที่นี่หาอะไรครบเครื่องไม่ได้หรอก ไม่ใช่บ้านเรา เราต้องหาแปลงเอา มันขาด มันออกมาแล้วหน้าตามันก็เหมือนกัน แล้วก็กินแล้ว ดีกว่าไม่ได้กินอะไรเลย ต้องพลิกแพลงเอาอยู่เนี้ย เดี๋ยวนะ สีเหลืองเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะลองสีค่ะ สีเขียวสิ แต่ไม่ใช่จะเสร็จนะ ยังอยู่เยอะ ทำปั้น ปั้นอย่างละนิดละนิด สีเขียว สีเขียวกับสีเหลืองเหมือนกันเลย คล้ายๆกันเลย แต่สีอะสู้สีบ้านเราไม่ได้ สีบ้านเราจะสดใสกว่านี้ อันนี้ก็สีทำเค้ก สีทำเค้กที่นี่ สีไม่จัดจ้านเหมือนบ้านเรา สีอ่อน เริ่มเห็นสีสันแล้วนะ ในถาด ถาดก็ถาดไทย คนก็คนไทย แป้งก็แป้งไทย เราคนไทย ลืมไม่ได้อาหารไทย อยู่ที่ไหนก็คิดถึง แล้วก็ชอบอาหารอีสานเนี่ยนะ ป้าเนี่ย กินแล้วไม่เอียด กินแล้วอร่อย ไม่รู้ กินหมดกินง่าย เป็นคนกินง่าย อยู่ง่าย นอนง่าย ไม่เรื่องมาก ไม่เคย ยังไงก็ได้ ไม่จู้จี้จุกจิก ชอบง่ายๆ จะให้ดูอีกทีนะ เดี๋ยวจะปิดเฟซก่อน จะปิดไอ้วิดีโอนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะให้ดูอีกทีหนึ่ง ถ้าทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวช่วงทำจะทำให้ดู เท่านี้นะ ขอบใจมากนะที่เข้ามาดูทุกคนขอบคุณมากค่ะช่วยกันไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะเดี๋ยวงวดหน้าทำอะไรให้ดูอีก นี่คือบัวลอยค่ะ ไม่มีนี่ไม่รู้ว่าทำบัวลอยไม่งั้นจะซื้อของมาใส่อีกเนี่ย อยู่เยอะเนี่ย แต่ปั้น รีบๆปั้น เห็นไหมเดี๋ยวให้ดูอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้ปั้นให้ดู แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายอย่าลืมป้านะเข้ามากดไลค์กดแชร์ป้าด้วยบ๊ายบายขอบคุณล่วงหน้าจ้า